อ๋อ เอาตัวนี้
แล้วอันนี้ใคร มาทำให้เนี่ย ไม่ทำไวยัง ฮะ
ไอ้ประปาครับแจ้งปุ๊บก็ผมให้แจ้งความก่อนแล้วก็ดูกับบริษัทเนี่ย
นั่ง
ขาดผมก็ไปถามบริษัทโอเค บอกไม่
คืนตอนคืนใช่ไหมรักตอนไหน
คืนครับ
รักตอนคืนใช่ไหมมาไง
ก็ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานใช่ไหมจากจักรยานที่เราไปตึงมาใช่ไหม เอาไปจำนำใช่ไหมหรือว่าไง
ครับไม่ใช่จักรยานผม
จักรยานคันไหนล่ะ
จักรยานคันนั้นนะครับที่มี
คันไอ้ของกลางอยู่ที่ตู้ใช่ไหมไอ้ หลังเนี้ยเรามา
หมุนยังไง
ลองทำนี้
ลองทำดิ
ปิดวาล์วปิดวาล์วสองอันแล้วก็ใช้มือหมุนนี่
อ๋อปิดวาล์วแล้วก็หมุน
ครับ
อืม
มันง่ายใช่ไหม
คือมือหมุนสองอันนี้อ๋อ
อ๋อมันเอาง่ายใช่ไหมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดเติด
เอาง่าย
ไม่ต้องใช้มือ
อะไร
เลย
ใช้มือหมุนนะ
แต่แล้วเห็นบอกมือเป็นแผลเหรอ
นี่ ครับ
โดนอะไร
โดนพวกนี้
โดนบาด
อ๋อ
เออมันลักง่ายเลยเอาไป
ก็ ซอยนี้ก็ซอยนี้ครับ
กี่หลังกี่หลังทั้งหมด
ก็หนึ่ง
กี่ตัวกี่ตัวไปกี่ตัว
ซอยนี้เอาไปหนึ่ง สองตัว
ทั้งหมดเลย
ไม่ทั้งหมดครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีเนียมเอ้ย
ทั้งหมดที่เอาไปขายอะได้กี่ตัวทั้งหมดเลยที่เอาไปขาย
ทั้งหมดก็ วันนั้น7 ตัวเองครับ
วันละ7 ตัวเองเหรอ
ครับ
เยอะนะ7 ตัว
7 ตัวก็
ทำกี่วันน่ะ
ว่าผมมาวันเดียวนั้น
อ๋อวันเดียวได้ไป7 ตัว
เฉพาะตรงนี้วันเดียว
อ๋อวันหนึ่งได้ไป7 ตัวเองครับผม
แต่ก็ไปเอาที่อื่นด้วย ใช่ไหม
ที่อื่นไม่เอาครับไปตัวผมก็กลับแล้ว
เอาทั้งหมดเนี่ยแค่7 ตัวเหรอ
ครับวันเดียว
วันอื่นครับ
วันอื่นล่ะ
วันอื่นถ้าเกิด
ไม่เอาไม่ได้อ่ะ
ก็มันขายได้เปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อมันเป็นพลาสติกเหรอ
ครับ
พลาสติกขโมยไม่ได้
ไม่มีราคา
อืม
มันขโมยได้แต่ว่า
เออ
แต่
มันไม่มีค่า
ขโมยได้แต่ไม่เอา
ไม่มีค่า
อ๋อโอเคไม่มีค่านะโอเค
นั่งนั่งชี้เราเอา
ประปาเขาจะให้นั่นไปก่อนครับแล้วก็ไปแจ้ง
นั่ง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 
คือว่าผมปั่นที่แรกผมก็ปั่นมาฝนมันตก
แล้วไงต่อ
ก็ ไม่มีเงินก็เลย คิดว่าอันนี้มันเป็นทองเหลืองเห็นเขาบอกกันก็เลยเข้ามาหยิบ
แล้วขโมยทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ขโมยทำอะไร
ก็ไปชั่งกิโล
ถ้าโลขายที่ไหนอ่ะพี่
ก็ตามร้านเก่า
อืม
แล้วตอนที่เอาไปเนี่ยเอาไปขายอันนี้เป็นทองเหลืองไหม
ทองเหลือง
ก็เป็นทองเหลืองคิดว่าได้ราคา
ครับ
เราไปขายอันหนึ่งได้เท่าไหร่
100 บาท
100 กว่าบาท ผิดหวังไหม
ต่ออันน่ะนะ100 กว่าบาท
ไม่ผิดหวังไหมมาขโมยแล้ว ได้ราคา100 กว่าบาทอ่ะ
ก็ผิด
พี่หวังพี่ ผิดหวังไหม
ผิดครับ
คิดว่ามันจะได้เท่าไหร่
ก็100 บาท
คือเราคิดว่ามีราคาใช่ไหมก็เลยขโมย ตั้งก่อเหตุทั้งหมดกี่รอบกี่ครั้ง
พอนี่ผมมาวันนี้เที่ยวแรกครับ
ไม่เห็นตำรวจบอก10 กว่าหลัง
อ๋อที่หลังนะผมมาหลายวัน
มาหลายวันมากี่รอบกี่รอบที่มาตะเวนแถวเนี้ย
ก็ไม่
จำได้ไหมมากี่รอบได้ไป16 หลัง
วันสองวันนี้ครับ
2-3 วันได้16 หลัง เอาเลือกตอนไหนกลางคืนเหรอ
ก็ครับคือ
เอาบ้านที่มีคนไหมหรือไม่มีคน
ก็เขานอนกันผมก็ เข้ามาหมุนแค่นี้
อ๋อ ใช้หมุนเอาเหรอ หรือว่าใช้อุปกรณ์
ครับ ใช้หมุน
อย่างนี้มันหมุนง่ายเหรอหรือว่า
ครับมือใช้มือหมุน
ใช้มือหมุนงี้เลยเหรอมันก็ออกเลยเหรอ
ครับ ครับ
ไม่ต้องตัดต้องอะไรเลยใช่ไหม
มือมันยังเจ็บอยู่เลยนะมือให้นายดูดิ
แนะนำเขา
ก็นำคือว่าเราฉาบปูนปิดแล้วครับ
ให้ฉาบปูนปิดเลย
ครับมันจะสะดวกสบายแล้วก็ไม่มีหาย
แนะนำใครแนะนำใคร
อ๋อไม่มีหาย
แนะนำเจ้าของบ้านครับ
อ๋อโอเค
ครับให้รอบคอบกว่านี้หน่อย
ในฐานะเราเป็นคนขโมย
ครับในฐานะก็เป็นคนมองและหวังดีด้วยครับ
หวังดีอ๋อ
ขอโทษต้องขอโทษต้องครับต้องขอโทษจากใจด้วย
โอเค
เอ้ยพี่หวังดีใช่ไหม
อืม
ครับ
หวังดีแนะนำเจ้าของบ้านว่ายังไงนะ
ครับ ก็ ฉาบปูนนะ
ฉาบปูนทับ
ครับคือว่ามาตรฐานเลย
มาตรฐาน
ให้มันโผล่แค่นี้มา
อืม
ก็คือโจรอย่างเราเอาไม่ได้
ไม่ได้ปลอดภัย
อ๋อ
นอกจากมันเอาค้อนมาทุบอะครับ
อืม
ไม่มีใครมาทุบหรอกครับ
เนาะ
แต่ว่าฉาบปูนมันจะดีกว่า
อืม
สบายใจได้
อะไรนะว่าไงนะ
เขาจะขี้เยี่ยวไงครับ
เออ
เอาเมื่อเช้าผมก็คิด
เมื่อเช้าเราคิดเหรอ
ไม่ ตอนขโมยไปแล้วถึงจะนึกได้เหรอ นึกว่าไง
นึกว่าไง
คิดว่าไอ้เช้าจะขี้ไงวะกูบาปที่ไหน
อ๋ อ อืม
บาปอ๋อรู้ว่าบาปนี่
แล้วเรามาคนเดียวหรือว่าไง
ก็ขี่มาคนเดียวขี่มาเรื่อย
มาคนเดียวมาเรื่อยๆมากับเพื่อนไหมมีเพื่อนมาด้วยไหม
ครับ ไม่ได้คิดว่า
ไอ้นุ้ยซอยสี่กล้องเราโดนตรงไหนบ้าง
เออไม่ทำอะไรหรอก
ตำรวจอยู่เป็นตับ
รับผิดเดี๋ยวรับผิด
ถ่ายไปแล้วเหรอ
บ้านแล้วเนี่ย
ผมส่งไปให้แล้ว
ก็อยากขอโทษเขาด้วยจากใจจริงครับผมไม่ได้เจตนาที่ว่า
อ๋อเหรอ เหรอ
ครับมาคือว่า
อืม
มันช่วงจังหวะไม่มีเงินพอดี
เหรอ
ครับ
แล้วตัดกลางคืนไม่ห่วงเหรอไม่ห่วงเขาตอนเข้าตอนเช้าเหรอ
ฮะ ก็ห่วงครับแต่ไม่รู้จะทำไงครับเอาไปแล้วครับ
เหรอ อืมห่วงเขาไง
ก็เขาจะขี้เยี่ยวไง
อ๋อขี้เยี่ยวไง อ๋อ
ปกติน้ำไม่ไหลก็ลำบาก
ม่านหาย
ตอนเช้าครับ
ตอนเช้า
ครับ
แล้วพี่อาบน้ำหรือไงถึงรู้ตัว
ไม่ออกมาปกติก็มาเปิดหน้าบ้านอยู่แล้วก็เห็นเลยว่ามันไม่อยู่
เหรออืม
น้ำมันไหลไหมหรือว่า
ไม่เขาปิดวาล์วให้ด้วย
อ๋อปิดวาล์วด้วย
ครับ
ตอนนี้ตำรวจจับได้แล้ว
สบายใจ
สบายใจไหม
ครับผม
ถ้าเห็นคนร้ายแล้วขอโทษแล้วเราให้อภัยไหมเนี่ย
ครับ
เนาะ
แต่ก็ให้รับกรรม
ครับ ครับพี่ เป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไปครับ
อืม
ครับผม
เนี่ยอยากบอกเขาไหมอยากบอกเขาบ้างตอนนี้เขาอยู่เนี่ยละ
โอ้อย่าทำอีกนะครับ
อืม
<chuckles> ครับ
มันเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
ดูดิอย่างเงี้ย
อย่างนี้ทำถูกต้องไหม
เอออย่างนี้ทำถูกต้องไหม
ครับถูกต้องอ่ะอย่างเงี้ยดีครับ
เดี๋ยวมาดูก่อนใกล้ๆ
อย่างไหนเดินใกล้ๆเลยชี้เลย อย่างไหนอย่างเงี้ย
ครับ ครับอย่างเงี้ยโอเคปลอดภัยสบายมาก
อะไรนะ
ถูกต้อง
อย่างนี้ถูกต้องเลยนะ
ครับไม่ขโมยหรอกอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่มี
ไม่ขโมย
ครับ
อย่างนี้ขโมยไม่ได้แล้วนะ
ครับทำอย่างเงี้ยดีครับ
เออ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่อาจจะบัลลังก์ไม่ใช่ผมคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มันมี
แล้วเรารู้ไหมเนี่ยว่าของมูลค่าที่เราไปขายเนี่ยมันอาจจะถูกนะ
ครับ
แต่ว่าโทษเนี่ยเขาก็ว่าไปตามไอ้นี่นะตามข้อหานะไม่เกี่ยวว่าถูกหรือแพงนะ
ครับ
เข้าใจไหม1 กรัมเนี่ย มันข้อหารักทรัพย์เหมือนกันคุณมาลัก วันหนึ่งคุณได้4ตัวก็4กรัม7ตัวก็7กรัม ซึ่งมันเป็นของบ้านแต่ละหลังเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ก็ต้องรับสภาพนะครับ ก็
พาไปร้านพาไปร้าน
อ๋อ